สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสาขาวิศวกรรมไฟฟ้ากลุ่ม EEP1NP จะมานำเสนอบทที่ 5 ในรายวิชาวัสดุวิศวกรรม เรื่องการเปลี่ยนรูปอย่างถาวร และกลไกการเพิ่มความแข็งแรงของโลหะนะครับ โดยมีสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มดังนี้ กับผม นายนวพลร้อยเพียครับ
ผมนายวรวิทย์ ประวิทย์วรเวทครับ
ผมนายวรพล ทุสินแก่นครับ
ผมนายวิทยา จำปาวะตะครับ
ผมนายอาทิตย์ ศรีกุลวงษ์ครับ
ผมนายศุภกฤต ณะรินทร์ครับ
ผมนายวิทยา ภูแต้มนิลครับ
และผมนายธัญพิสิษฐ์ พรมจารย์ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ การเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะสำหรับวัตถุประสงค์ของการบรรยายในครั้งนี้นะครับ พวกเราต้องการให้ผู้รับชมนั้นเข้าใจและสามารถอธิบายหลักการเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะได้ครับผม การเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะ หรือ deformation of metal แบ่งออกเป็น 2 สภาวะหลักๆ ก็คือ สภาวะอิลาสติก และสภาวะพลาสติก ในส่วนของสภาวะอิลาสติกนะครับ คือการเปลี่ยนรูปแบบยืดหยุ่น หรือก็คือการที่เราให้แรงกระทำต่อโลหะนั้นทำให้โลหะเกิดการเปลี่ยนรูป แต่เมื่อเราปลดแรงออกหรือปล่อยแรง โลหะจะสามารถกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ 100%และต่อมาคือการเปลี่ยนรูปในสภาวะพลาสติก คือการเปลี่ยนรูปอย่างถาวร หรือหมายความว่าเมื่อเราให้แรงกระทำนั้น โลหะจะเปลี่ยนขนาดไป แต่เมื่อเราปลดแรงออก โลหะจะไม่สามารถเปลี่ยนรูปกลับสู่สภาพเดิมได้ 100%โดยการเปลี่ยนรูปในสภาวะพลาสติกนั้น แบ่งโลหะออกเป็น 2 กลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มของโลหะที่มีผลึกเดียว หรือที่เราเรียกว่า single crystalline อันที่ 2 คือกลุ่มพหุผลึกมีหลายผลึกที่เราเรียกว่า polycrystalline นะครับ ทีนี้ทั้งโลหะผลึกเดียว และก็โลหะพหุผลึก การเปลี่ยนรูปในสภาวะพลาสติกจะเกิดขึ้นได้ใน 2 รูปแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือการเปลี่ยนรูปแบบเลื่อน หรือว่าสลิป ส่วนแบบที่ 2 นั้นเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ twin หรือที่เราเรียกกันว่าผลึกคู่แฝดนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูรายละเอียดแต่ละรูปแบบของการเปลี่ยนรูปเลยนะครับ
กราฟ stress strain หรือกราฟความเค้นและความเครียดครับ กราฟ stress strain นะครับดูจากกราฟเนี่ยจากจุด origin ไปถึงจุด A นะครับจะเป็นจุดเส้นตรงมีความยืดหยุ่นได้ มีแรงกระทำแล้วยืดหยุ่นกลับมาได้ครับ จุด B นะครับก็คือมันจะยืดออกมาจากจุด origin มาถึงจุด B มันจะยืดกลับไปเป็นสภาพเดิมไม่ได้แล้วครับ พอถึงจุด C นะครับก็จะเป็นจุดที่เหล็กหรือว่าปูนมันขาดออกจากกันแล้วครับ ไม่สามารถประกอบเข้ากันได้แล้วครับ
การเปลี่ยนแปลงรูปอย่างถาวรของโลหะผลึกเดี่ยว การเปลี่ยนแปลงรูปโดยการเลื่อน การเลื่อนคือการเปลี่ยนตำแหน่งของกลุ่มอะตอมจากตำแหน่งเดิมไปยังตำแหน่งใหม่ โดยการเลื่อนผ่านกันของกลุ่มอะตอมในโครงสร้างผลึก เมื่อถูกแรงกระทำเกินขีดจำกัดของความยืดหยุ่น ต่อไปจะพิจารณาแท่งโลหะ เมื่อโลหะได้รับแรงก็จะเกิดแรงขึ้น โดยแรงเฉือนที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดค่าความเค้นเฉือน โดยความเค้นที่จะเกิดขึ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปก็คือค่าความเค้นเฉือน แล้วก็จะเกิดรูปแบบการเลื่อน ซึ่งเป็นลักษณะเส้นทแยงมุม เกิดระนาบการเลื่อนเกิดขึ้น ซึ่งเป็นมุม 45 องศา ต่อไปเป็นภาพชิ้นงานทองเหลืองที่เป็นผลึกเดี่ยว เมื่อ ออกแรงไปถึงจุดหนึ่งก็จะเกิดการเลื่อนเกิดขึ้น การเลื่อนจะทำให้เกิดเส้นแนวแรงของชิ้นงานที่เราทดสอบ และถ้าเราดึงออกไปเรื่อยๆชิ้นงานก็จะยืดออกถึงจุดหนึ่ง ซึ่งชิ้นงานเราก็จะเกิดการบิดและทำให้เกิดการโค้งงอ ซึ่งภาพด้านหน้าก็จะเห็นได้ว่างานเรามีการเลื่อนได้อย่างชัดเจน กลไกการเลื่อนจากรูปจะเห็นได้ว่าการเลื่อนจะเกิดขึ้นที่จุดที่มีระนาบที่อ่อนแอที่สุด หรือจุดที่บกพร่องที่สุด ระบบการเลื่อนคือส่วนประกอบระหว่างระนาบและทิศทางการเลื่อนของผลึกในสภาวะการเปลี่ยนรูปอย่างถาวร โครงสร้างของผลึกแต่ละชนิดจะมีระนาบและทิศทางการเลื่อนที่แตกต่างกันตามรูปที่ขึ้นทางด้านขวาครับ ซึ่งระนาบที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดก็คือระนาบ close pack เพราะมีการเรียงตัวของอะตอมเรียงชิดกันมากที่สุด จากรูปคือรูปของอะตอมที่เรียงชิดกันมากที่สุด ซึ่งเป็นระนาบ close pack และลูกศรคือแสดงทิศทางการเลื่อนที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดตามรูปเลยครับ
ต่อมานะครับจะเป็นการเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะผลึกเดี่ยว หรือ Single Crystalline การเปลี่ยนรูปโดยการเกิดผลึกคู่แฝดนะครับ หรือเรียกว่า Twinning การเกิดผลึกคู่แฝดเกิดขึ้นเมื่อโลหะได้รับแรงมากระทำส่งผลให้โครงสร้างของผลึกหลายๆหน่วยเซลล์นะครับ เกิดการเคลื่อนที่ในระนาบผลึกในแนวที่ขนานกับระนาบคู่แฝดหรือ Twinning Plane นะครับ ในทิศทางที่ต่างกัน โดยมีทิศทางลักษณะคล้ายกับกระจกเงาสะท้อนนะครับ เรามาดูภาพจำลองกันนะครับ การเปลี่ยนรูปที่เราเรียกกันว่าการเกิดผลึกคู่แฝดในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเป็นโครงสร้างของหน่วยเซลล์ในผลึกเดิมนะครับ ถ้ามีแรงมากระทำกับตัวของโครงสร้างนะครับ ในหลาย ๆ หน่วยเซลล์ที่เป็นคู่เราจะเรียกกันว่าผลึกคู่แฝดนะครับ จะมีการบิดเลื่อนลงด้านล่าง และมีพันธะกับหน่วยเซลล์เดิม ซึ่งการเปลี่ยนจะมีการหักเหเหมือนกับกระจกเงาสะท้อนนะครับ ในรูปต่อมานะครับ จะเป็นการทดสอบแถบผลึกคู่แฝดในสังกะสีนะครับ เกิดการเปลี่ยนรูปที่เรียกว่าการเกิดผลึกคู่แฝดหรือ twinning จะเห็นได้ว่าการเลื่อนผลึกจะเลื่อนเป็นแถบ มีการเปลี่ยนผลึกเป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะพหุผลึกนะครับ หรือ Polycrystalline ในโลหะพหุผลึกนะครับระนาบและทิศทางของการเลื่อนจะต่างกันในแต่ละเกณฑ์นะครับ ดังนั้นแถบเลื่อนของเกณฑ์หนึ่งเคลื่อนที่ไปชนกับแถบเลื่อนของอีกเกณฑ์หนึ่ง จะทำให้เกิดการผลักดันกันขึ้นทำให้เส้นแนวการเลื่อนเกิดการหักเหนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ในรูปนะครับจะเห็นได้ว่ามีอยู่ 3 เกณฑ์หรือว่ามี 3 ผลึกนะครับ แต่ละผลึกจะมีการจัดเรียงตัวแบบสุ่ม หรือว่าการจัดเรียงตัวที่ไม่เหมือนกันนะครับ และเมื่อมีแรงมากระทำนะครับ จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ตามแนวเลื่อนนะครับ ถ้าไม่มีเกณฑ์หรือผลึกอื่นมาขัดขวางเส้น ขบวนการเลื่อนจะเกิดขึ้นได้ง่าย เมื่อมีการเลื่อนผลึกก็จะขัดขวางการเลื่อนของผลึกอีกตัวหนึ่ง เมื่อเลื่อนไม่ได้ก็จะเกิดการดันกันขึ้น ถ้าแรงไหนชนะก็จะเกิดการหักเหเกิดขึ้นนะครับ ภายในทิศทางของการเลื่อน ถ้าโลหะหลายผลึกการเคลื่อนจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับ เพราะว่าโลหะที่มีผลึกมากก็จะเกิดแรงต้านมากเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเราสรุปได้ว่า โลหะที่มีหลายผลึกจะมีความแข็งแรงสูงนั่นเองครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับ จะเป็นกลไกการเพิ่มความแข็งแรงของโลหะ ซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ก็คือ สามารถอธิบายกลไกการเพิ่มความแข็งแรงของโลหะได้นะครับ และก็อิทธิพลของการอบอ่อนที่มีผลต่อโลหะรีดเย็นนะครับ
กลไกเพิ่มความแข็งแรงของโลหะจะมีด้วยกันหลายกลไกนะครับ กลไกแรก เพิ่มความแข็งแรงโดยการลดขนาดของเกรนโลหะผลึกที่มีจำนวนเกรนมากๆ จะมีความต้านทานต่อการเปลี่ยนรูปหรือการเลื่อนของผลึก ดังนั้นเมื่อมีจำนวนผลึกมากๆ จะทำให้เกิดการเลื่อนของผลึกอื่นๆได้ทำให้โลหะมีความแข็งแรงหรือการต้านทานต่อการเปลี่ยนรูปได้ ภาพที่ 2 จะเป็นภาพจำลองทิศทางการจัดเรียงของผลึก ในภาพจะมี 2 ผลึกด้วยกันนะครับ ผลึกแรกจะมีจุด dislocation หรือว่าจุดบกพร่อง เมื่อมีแรงมากระทำจะสามารถเลื่อนได้ง่าย แต่ถ้าในรูปเลื่อนไปทางขวาจะมีอีกผลึกหนึ่งไม่มีจุด dislocation ทำให้การเลื่อนทำได้ยาก เพราะฉะนั้นการเพิ่มจำนวนของเกรนจะเพิ่มความต้านทานของการเลื่อน และความต้านทานของการเปลี่ยนรูป กราฟความสัมพันธ์ของ yield strength และขนาดที่ลดลง ในกราฟจะเห็นได้ว่ายิ่งมีจำนวนเกรนขนาดเล็กลง ความแข็งแรงที่จุดคากก็จะเพิ่มขึ้น กลไกที่ 2 เพิ่มความแข็งแรงโดยสารละลายของแข็ง เมื่ออะตอมผสมเติมเข้าไปในสารละลายของธาตุหลัก จะทำให้การเปลี่ยนตำแหน่งของอะตอมทำได้ยากขึ้น โดยไปขัดขวางการเคลื่อนที่ของ dislocation ภาพแรกคืออะตอมของธาตุหลักสีขาว เมื่อเติมอะตอมของธาตุผสมเข้าไป ซึ่งมีขนาดเล็ก จะทำให้เกิดการละลายแบบแทรกที่ ภาพที่ 2 คืออะตอมหลักสีขาว ส่วนอะตอมของธาตุผสมจะเป็นสีเทาขนาดใหญ่ เมื่อเข้าไปละลายจะเกิดการละลายแบบแทนที่ กราฟแสดงความสัมพันธ์ของปริมาตรนิกเกิลที่ผสมลงไปในทองแดง ปริมาตรของนิกเกิลที่เพิ่มขึ้นในเนื้อทองแดง จะทำให้ค่า tensile เพิ่ม เมื่อมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น ความเหนียวจะลดลง หรือเปอร์เซ็นต์ elongation จะลดลง
ในกลไกการเพิ่มความแข็งแรงของโลหะวิธีต่อมานะครับ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของโลหะโดยความเครียด หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า strain hardening เป็นพฤติกรรมของโลหะเหนียวที่มีความแข็งหรือความแข็งแรงเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเปลี่ยนรูปอย่างถาวร บางครั้งเราจะเรียกง่ายๆว่า work hardening นะครับ หรือการเปลี่ยนรูปที่อุณหภูมิต่ำเราก็จะเรียกว่า cold working นะครับ โดยระดับการเปลี่ยนรูปอย่างถาวรของโลหะนะครับ หาออกมาในรูปของเปอร์เซ็นต์ cold work หรือเปอร์เซ็นต์ CW จากสมการเปอร์เซ็นต์ CW เท่ากับพื้นที่หน้าตัดก่อนการเปลี่ยนรูปลบด้วยพื้นที่หน้าตัดหลังการเปลี่ยนรูป หารด้วยพื้นที่หน้าตัดก่อนการเปลี่ยนรูปคูณ100ครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ แผ่นทองแดงหนา1เซนติเมตรถูกนำมารีดเป็นครั้งแรก ความหนาลดลง 0.5 เซนติเมตร จากนั้นนำมารีดครั้งที่ 2 ความหนาลดลงเหลือ 0.38 เซนติเมตร จงหาเปอร์เซ็นต์การขึ้นรูปเย็น หรือเปอร์เซ็นต์ CW นะครับ และความต้านแรงดึงของทองแดงที่มีความหนา 0.38 เซนติเมตร เราก็แทนค่าลงไปในสูตรเปอร์เซ็นต์ CW นะครับ ในข้อนี้พื้นที่หน้าตัดจะไม่ได้ลดลง เพราะว่าเราทำการรีดนะครับ ความหนาจะลดลงแทน เราเลยใช้ตัวแปรเป็นตัว t นะครับ ก็คือ t 0ลบ td คือความหนาก่อนรีดลบความหนาหลังรีดหารด้วยความหนาก่อนรีดคูณ100ครับ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ CW เป็น 62%เราจะหาความต้านทานแรงดึงจากกราฟนะครับ กราฟทางขวา กราฟความสัมพันธ์ระหว่างความต้านทานแรงดึงกับเปอร์เซ็นต์การขึ้นรูปเย็นนะครับ ในข้อนี้เราได้เปอร์เซ็นต์คือ 62%ก็มาแทนค่าในกราฟ จะได้ค่าความต้านทานแรงดึงอยู่ที่ 55 กิโลปอนด์ต่อตารางนิ้วครับ การเพิ่มความแข็งแรงโดยความเครียดนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าขนาดเกรนนั้นจะแบนเรียบลง ซึ่งหมายความว่าทำให้เหล็กมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นครับ โดยการที่มีแรงมากระทำ และเมื่อเรารีดไปเรื่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าการลดลง 20% เกรนมันจะโตอยู่เป็นคล้ายๆวงกลมนะครับ 40% ก็จะลดลงเรื่อยๆ 60% จะแบน 80% ก็จะแบนไปเลยนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น
อิทธิพลของโลหะอบอ่อนที่มีผลต่อโลหะรีดเย็นนะครับ จะมีผลทำให้เปลี่ยนแปลงลักษณะของเกรนและคุณสมบัตินะครับ โลหะรีดเย็นเนี่ยโดยปกติจะมีเกรนที่แบนและความแข็งสูง และมีความเหนียวที่น้อยนะครับ เมื่อเราให้อุณหภูมินะครับในช่วงแรกนะครับเรียกว่าช่วงของ recovery หรือช่วงคืนตัวนะครับ เกรนและสถานะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่อาจเกิดการลดลงของความเค้นเล็กน้อยนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ เราเรียกว่าช่วงของ recrystallization นะครับ หรือช่วงเกิดผลึกใหม่นะครับ ความแข็งจะลดลง แต่ความเหนียวจะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากเกิดเกรนใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนช่วงสุดท้ายคือช่วง grain growth นะครับ หรือว่าช่วงของเกรนเติบโต เกรนจะมีการขยายตัวหรือเติบโตขึ้นนะครับ ความแข็งจะลดลง ความเหนียวจะเพิ่มขึ้นและอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของโลหะทองแดงผสม CW 33% ที่ 580 องศา ในระยะเวลา 4 วินาทีนะครับ สังเกตได้ว่าจะเริ่มเกิดเกรนใหม่ แต่เมื่อความร้อนเท่าเดิม แต่ว่าเพิ่มระยะเวลาเป็น 8 วินาที เกิดผลึกใหม่เต็มไปหมดนะครับ เมื่อให้ความร้อน 700 ใน 10 นาทีนะครับ จะเกิดเกรนเติบโตนั่นเองนะครับ การรีดเย็นมี 3 ประเภทนะครับ 1 คือ process annealing นะครับ คือการอบอ่อนที่อุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิของการตกผลึกนะครับ ใช้เพื่อลดความเครียดและฟื้นฟูความเหนียวนั่นเอง แบบที่ 2 คือ full annealing นะครับ คือการอบอ่อนที่อุณหภูมิสูงกว่าการตกผลึกใหม่ เพื่อปรับโครงสร้างและเตรียมวัสดุเพื่อแปรรูปนะครับ แบบที่ 3 คือ stress relief annealing นะครับ คือการอบอ่อนที่อุณหภูมิกลางๆ เพื่อขจัดความเครียดตกค้าง โดยไม่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างจุลภาคมากนักนะครับ
ต่อมาครับ การขึ้นรูปร้อน หมายถึง ขบวนการที่ทำให้โลหะหรือวัสดุได้รับแรงในทางกล ที่อุณหภูมิสูงกว่าอุณหภูมิในการเกิดผลึกใหม่ แต่จะต่ำหรือน้อยกว่าอุณหภูมิในการทำให้เกิดการหลอมของโลหะวัสดุนั้นๆครับ เช่น การตีเหล็ก การรีดแบบร้อน ขบวนการขึ้นรูปร้อนประกอบไปด้วย 1. การตีขึ้นรูป 2. การรีดร้อน 3. การดึงและกดขึ้นรูป 4. การเชื่อมต่อท่อ 5. การแทงขึ้นรูป 6. การเคลื่อนไหลขึ้นรูป และ 7. การหมุนขึ้นรูป
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ